ฟุตบอลเป็นหนึ่งในกีฬาที่ถือได้ว่ามีคนชื่นชอบและได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับ ซึ่งสามารถวัดได้จากจำนวนผู้เข้าชมในเกมแต่ละเกม ที่มีผู้เข้าชมจำนวนมากตั้งแต่หลักพันคน หลักหมื่นคนจนถึงหลักแสนคนครับ นี่ยังไม่รวมถึงผู้เข้าชมที่ดูผ่านทางทีวี หรือว่าออนไลน์อีกนับล้านคนทั่วโลกในเกมแต่ละเกมนะครับ และยิ่งในสมัยนี้ที่เกมฟุตบอลนั้นสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น เพียงแค่มีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็สามารถดูฟุตบอลได้แล้วล่ะครับ และในเมื่อฟุตบอลนั้นได้รับความนิยมมากขนาดนี้ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า จุดเริ่มต้นของฟุตบอลนั้นมันเริ่มขึ้นได้ยังไง ต้นกำเนิดของฟุตบอลนั้นแบ่งออกเป็นสองช่วงครับ ซึ่งช่วงหลังๆที่เราหลายๆคนได้ชมได้ดูกันเนี่ยนะครับ ถือได้ว่าเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ครับ ประวัติศาสตร์ของฟุตบอลสมัยใหม่นั้น เริ่มขึ้นในประเทศอังกฤษเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย กว่าปีที่แล้ว ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ปีคศหนึ่งแปดหกสาม ณ ตอนนั้นรักบี้ฟุตบอลและสมาคมฟุตบอลเคยเป็นหนึ่งเดียวกันครับ และได้แยกทางกัน และสมาคมฟุตบอลซึ่งเป็นองค์กรปกครองอย่างเป็นทางการแห่งแรกของกีฬาชนิดนี้ก็ได้ก่อตั้งขึ้นในตอนนั้น อิเบเนเซอร์ มอร์ลีย์ได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาสมาคมฟุตบอลอังกฤษและฟุตบอลสมัยใหม่ มอร์ลีย์เป็นผู้ก่อตั้งสโมสรบาร์นครับ และตอนนั้นเขาได้ส่งจดหมายฉบับหนึ่งถึงหนังสือพิมพ์เบลไลฟ์ ทำให้เกิดการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งได้กำหนดกติกาของฟุตบอลสมัยใหม่ขึ้น การประชุมดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปีคศหนึ่งแปดหกสาม ที่โรงแรมแห่งหนึ่งบนถนนเกตควีนในกรุงลอนดอน ซึ่งมีตัวแทนจาก สิบสอง สโมสรเข้าร่วม และการแข่งขันฟุตบอลก็มีกฎกติกาในเวลาต่อมา มีการพัฒนากฎและกติกาขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันที่มีการใช้ วี เอ อาร์ อย่างที่เราหลายๆคนได้เห็นกันครับ และในปัจจุบันนี้มีฟีฟ่าเป็นประธานการแข่งขันฟุตบอลทั่วโลก ที่ก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ ซึ่งก็คือ สี่สิบเอ็ด ปีหลังจากมีการก่อตั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษ และมี ไอ เอฟ เอ บี คณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติ ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์กฎและกติกาต่างๆของฟุตบอล และอยู่ภายใต้การดูแลของฟีฟ่าด้วยครับ แต่ถ้าหากว่าเราย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านั้น จะเห็นได้ว่าผู้คนนั้นเริ่มรู้จักและมีการเตะบอลกันมาเป็นพันปีแล้วครับ เพียงแต่ว่ามีรูปแบบการเล่นและกติกาที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละพื้นที่ ตามประวัติศาสตร์ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปไกลที่สุด เท่าที่เราสามารถติดตามประวัติศาสตร์ของฟุตบอลได้นั้น จะพบได้ว่าประเทศจีนในช่วงต้นศตวรรษที่ สามสิบ หรือประมาณ สองร้อยหกถึงสองร้อยยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล มีการเล่นเกมที่คล้ายกับฟุตบอลของกลุ่มทหารจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่น ในตอนนั้นมีการเล่นเกมที่เรียกว่าซูชู ที่เกี่ยวข้องกับการเตะบอล และลูกบอลที่ใช้เตะในเกมเหล่านี้นั้นทำมาจากหนังสัตว์และก็ขนสัตว์ครับ และอีกด้านหนึ่งในสมัยกรีกโบราณก็มีเกมที่คล้ายกับฟุตบอลที่เรียกกันว่าฮาพาสตัม หรือที่บางคนเรียกกันว่าเอพิสกิลอส ซึ่งเป็นเกมที่ใช้ลูกบอลที่เล็กกว่าที่ใช้ในเกมกีฬาฟุตบอลปัจจุบัน แต่มีกฎที่คล้ายคลึงกับเกมฟุตบอลสมัยใหม่ มีการเล่นอยู่ในสนามสี่เหลี่ยมที่มีขอบเขตและเส้นกึ่งกลาง และมีเป้าหมายคือให้ทีมหนึ่งส่งลูกบอลข้ามเส้นเขตของคู่ต่อสู้นั่นเองครับ มีบันทึกระบุว่าในปีคศหนึ่งส สามหนึ่งสี่ นายกเทศมนตรีของลอนดอน ได้สั่งห้ามฟุตบอลในเมือง เนื่องจากทำให้เกิดความวุ่นวาย ถ้าหากคุณถูกจับได้ว่าเล่นฟุตบอลในลอนดอน คุณอาจจะถูกจำคุกได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถูกอธิบายอย่างละเอียดในช่วง หนึ่งร้อย ปี ที่อังกฤษและฝรั่งเศสอยู่ในสภาวะสงครามว่า คิงเอ็ดเวิร์ดที่สอง ริชาร์ดที่สอง เฮนรี่ที่สี่ และเฮนรี่ที่ห้า กำหนดให้ฟุตบอลนั้นผิดกฎหมายทั่วสหราชอาณาจักร เนื่องจากการเล่นฟุตบอลทำให้เหล่าทหารนั้น เพิกเฉยต่อการฝึกวินัยทางทหารที่ถือว่าสำคัญมากกว่าในเวลานั้น แม้จะมีการคัดค้านเกมฟุตบอลในตอนนั้น แต่ฟุตบอลก็ยังเติบโตในอังกฤษตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึงปัจจุบันครับ และแม้ว่ากฎอย่างเป็นทางการของฟุตบอลสมัยใหม่นั้น จะถูกกำหนดขึ้นในปีคศหนึ่งแปดหกสาม เมื่อสมาคมฟุตบอลก่อตั้งขึ้น แต่ข้อกำหนดของลูกฟุตบอลนั้น ก็ยังไม่ได้มาตรฐานมานานอีกถึง แปด ปี และมีการแก้ไขในเวลาต่อมาครับ และระยะเวลามาตรฐานในการแข่งขันฟุตบอลนั้นจะอยู่ที่ เก้าสิบ นาที ซึ่งมีการกำหนดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีคศหนึ่งแปดหกหก ในเกมที่ลอนดอนเตะกับเชฟฟิลด์ ที่ตอนนั้นเตะกันถึง เก้าสิบ นาที ทำให้หลังจากนั้นมีการกำหนดมาตรฐานเวลาในการแข่งขันฟุตบอลเป็น เก้าสิบ นาที แปด ปีหลังจากการก่อตั้งสมาคมฟุตบอลครับ ได้มีการจัดตั้งสโมสรสมาชิกขึ้นถึง ห้าสิบ แห่งด้วยกัน และในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดสอง เอฟ เอ ครับ ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยมีการแข่งขันชิงแชมป์ครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในเวลานั้น ยุโรปยังคงไม่ยอมรับรูปแบบของกีฬาฟุตบอลสมัยใหม่ ซึ่งได้ให้คำนิยามของฟุตบอลไว้ว่า เป็นกีฬาชนิดหนึ่งของอังกฤษ หลังจากนั้นฟีฟ่าก็ได้ก่อตั้งขึ้นในกรุงปารีสเมื่อปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ มีประเทศสมาชิกก่อตั้งคือ เบลเยียม ฝรั่งเศส เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ สเปน สวีเดน และสวิตเซอร์แลนด์ครับ และในช่วงประมาณปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีสมาชิกฟีฟ่ามากถึง เจ็ดสิบสาม ประเทศ จนถึงปัจจุบันที่มีสมาชิกมากกว่า สองร้อย กว่าประเทศทั่วโลก ซึ่งนั่นบ่งชี้ถึงการเติบโตและความนิยมของกีฬาฟุตบอลที่มีเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และยังหมายความถึงเหล่าคอบอลคอลูกหนัง ไม่ว่าคุณจะอยู่ซีกไหนของโลก ก็จะมีฟุตบอลให้คุณได้ชมได้ดูตลอด และยิ่งเป็นยุคสมัยนี้แล้ว ยุคที่ข้อมูลและเกมฟุตบอลที่เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น จึงปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเราโชคดีแค่ไหนที่มีเกมฟุตบอลดีๆและมีคุณภาพ ให้เราได้ดูตลอดเวลา และไม่ว่าในอนาคต ฟุตบอลจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ก็ขอให้ทุกคนนั้นดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ